เพื่อนรักสัตว์เอ้ยวันนี้ครับ เรามาทำอะไรที่นี่ครับคุณหอย
ครับ เรามาดูหนูใช่ไหม นี่คืออะไร
เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อปาล์มครับผม
ชื่ออะไรนะ คุณปาล์ม
น้องปาล์มน้องปาล์ม
ใช่ครับผม
คุณปาล์มทำเพาะพันธุ์ dormouse ซึ่งเป็นสายพันธุ์กระรอกชนิดหนึ่ง
เดี๋ยวฮะสะกดสะกดให้ผมฟังหน่อยฮะ
ใช่ครับ
D O R M O U S E Dormouse นะฮะ
อ๋
ใช่ครับ
แต่
อ
ผม
ว่าชื่อมันอะแปลว่าหนู แต่จริงๆมันคือกระรอก
เป็นสายพันธุ์ของกระรอกครับผม
กระรอก
เอ่อถ้าแบบเป็นสายพันธุ์นี้จะเป็นชื่อเต็มๆเขาจะเป็น
อืม
African Pygmy Dormouse ครับผม
อ๋อ African pygmy แปล
ครับ
ดอ
ว่าเล็ก
ขนาดเล็กครับ
อืม
dormouse
ใช่ครับผม
อืมอืม
ทำไมมัน dormouse อ่ะมันทำไมมันไม่ squirrel หรือเป็นกระรอกวะ
ครับ
ก็อันนี้เป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศเลยครับผม
จากแอฟริกา
ใช่ครับผมก็จะมีหลากหลายทวีปมา
อ่า
ครับ
แต่
ก็ก็คือทุกทวีป
ใช่ทุกทวีป
ทุกทวีปมีแต่ว่าจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้เป็นของแอฟริกันคุณมีของแอฟริกันอย่างเดียวหรือว่ามีของ
ใช่ครับ มีของแอฟริกันอย่างเดียวครับผมเพราะว่าสายพันธุ์นี้น่าเลี้ยงที่สุด
อ่า
อืม
น่าเลี้ยงที่สุดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาเป็นมีขนาดเล็กนะครับผม
อ่าจิ๋วจิ๋ว
จิ๋วๆตัวเล็กๆครับผมตัวเต็มที่ก็ประมาณนี้นะครับผม
ครับ ไหนไหนดูโตเต็มที่สิฮะ
นี่คือโตเต็มที่แล้วนะครับ
นี่เต็มที่
โอ้โหเต็มที่แล้วเหรอฮะเนี่ย
ใช่ครับผม จับได้นะครับ
<laughs> เออเอออยากจับเหมือนกันอะกลัวเขาเขาเขาหนีไหมอะ
ดูโตเต็มที่
ใช่
เขาเชื่องไหม
เฮ้ย
เชื่องครับตัวนี้เชื่องครับผม
เชื่องใช้ได้น่ารักเลยดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหลังนี่คืออะไรฮะน่ะ
อันนี้คือไข่เขานะครับผม
ไข่เหรอฮะคุณวิลลี่
ใช่ครับ
ซึ่งของเขานี่จะไซส์ค่อนข้างจะใหญ่หมายความว่าเขาก็ต้องออกลูกได้ง่าย
ใช่ครับออกลูกได้ง่ายครับผม
อืม อืม
ไอ้พวกนี้เราต้องต้องดูยังไงที่จะเลือกเนี่ยคือคือดูที่ลายของอะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็คือถ้าแบบเป็น
อันนี้คือ basic ใช่ไหม
อันนี้คือสีธรรมดานะครับสีเป็นสีนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็น ปลายหางขาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่คือ
อ่าปลายหางขาวนี่
อืมอันนี้สวย
ปลาย
ก็จะมี
สวย
หางขาวนี่หางอันนี้ขาวทั้งหางครับ
เฮ้ย
เอ
จะค่อนข้างหา
ขาวทั้งหางอัน
อ
ยากหน่อย
นี้ราคาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ราคาเริ่ม
อ่ะอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยสมมติผมจะเลี้ยง
แบบนี้ก็จะประมาณสามร้อยนะครับผม
ครับ
เฮ้ยโอเคสามร้อย
จนถึงห้าร้อยใช่
แล้ว
อ่า
อันนี้
เนี่ยฮะ
ตัวเนี้ย
อันนี้ก็จะประมาณเริ่มที่สามร้อยห้าสิบจนถึงพันห้านะครับ
อ่ามีพันห้าด้วยโอ
ครับ
ใช่ครับผม
เคขึ้นมา
ใช่
พันห้ายังพอแตะต้องได้แล้วมีขึ้นถึง
ใช่
ครับ
ไหนอีกอะ
อันนี้ก็จะเป็น pied ครับผม pattern ก็จะสวยขึ้นมาอีก นี่
ลายทำให้ปลาคาร์ฟดูไม่ดีอะ
ยืนเลย ทำไมอ่ะ
แม่งลายแม่งแบบเป็นบั้งเป็นอะไรต่ออะไรเลยอะ
เอ
ใช่ครับ
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่
อ
แบบนี้ก็ราคาจะเริ่มที่ประมาณแปดร้อยจนถึงหมื่นหนึ่งนะครับแล้วแต่ความสวยนะครับผม
อ๋อเหรอคุณเคยขายแบบหมื่นด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
คือเขากินเขาเขาเขากัดเขา
ไม่มันมันเค็มมันเค็มเหงื่อออก
ไม่ใช่หรอกเขาก็นึกว่าพื้นทรายไงไอ้นี่มันดูกะเยอะเหลือเกิน
กะพื้นทราย
ครับผม
นึกว่าไปทะเลเฮ้ย
ลักษณะนิสัยของ Dormouse เนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
เอ่อ Dormouse เขาจะค่อนข้างเป็นสัตว์ขี้เล่นนะครับซน
ครับ
มากนะครับผมก็จะชอบปีนป่ายตามสัญชาตญาณของ
อืม ครับ
นี่คือนี่คือยังเด็กอยู่ใช่ไหมคนนี้
เขานะครับผม อันนี้ก็ประมาณสสามเดือนแล้วครับผมใกล้โตเต็มที่แล้วครับผม
ครับ โอ
นี่สามเดือนแต่คนนี้ลายบ้าง
้
ใช่
มากเฮ้ยโอ้
อื
ใช่ครับ
โหอ่ะคุณช่วยจับหน่อย
ม นะ แล้วแล้วเวลาการเลี้ยงนี่มันต้องเป็นยังไงบ้างฮะมันต้องมีเลี้ยงเป็น
เลี้ยงยากไหม
เลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงค่อนข้างง่ายก็อุปกรณ์พื้นฐานก็จะเป็นตู้แบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะไป
ยังไงบ้าง เริ่มจาก ครับ อืม
หรือเลี้ยงในตะกร้าแบบนี้ก็ได้นะครับ
นี่นี่ตะกร้า เหมือนไปซาวน่าเลยนะฮะจะระวังหยิบผิดนะฮะ
ใช่
ถ้าท่านผู้ใดเลี้ยง
อ่า
Dormouse แบบนี้ระวังหยิบผิดไปซาวน่านะครับผม
อ่า แล้วก็เลี้ยงคือเลี้ยงแบบนี้เขาก็อยู่ได้
ก็ เลี้ยงอยู่ได้ครับแต่ต้องหาที่ปิดดีๆเพราะว่าเขาชอบปีนป่ายมาก
ครับ
แปลว่าจริงๆถ้าเกิดเขาจะออกเนี่ยเขากระโดดถึงตรงไหม
กระโดดทีเดียวถึงเลยครับผม
ถึงถ้าเขาจะออก
เหรอ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมอันนี้คือทำไว้โชว์นะครับ
อันนี้ทำที่โชว์เฉยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมี
ครับ
ครับ
ฝาปิด
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นเลี้ยงแบบนั้นก็ได้นะครับ
ต้องมีฝาปิด เอาแบบนั้นก็มี
ไหนฮะ
ใช่
นี่นี่
มาซื้อที่นี่ได้ไหมไอ้ตู้เนี้ย
มีครับมีเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับผม
เอ้ยดีอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ตู้นี้เท่าไหร่ขายยังไง
แบบนี้ประมาณพันห้าครับเฉพาะตู้อย่างเดียว
โอเค เฉพาะ
ครับ
ไม่รวมใช่ครับยังไม่รวมอุปกรณ์ใช่ครับผม
ตู้อย่างเดียวนะ ไม่รวมข้างในอุปกรณ์ที่จะเสริมเติมแต่งข้างในก็มี
ก็ ใช่ครับก็สามารถ เลือกได้ครับเราสามารถจินตนาการได้ว่าจะชอบแบบไหนแบบทะเลทรายก็ใส่ทรายไปใส่กิ่งไม้ไปอะไรประมาณนั้น
อืม ครับ
อ๋อคุณรับแต่งไหม
ใช่ อ๋อรับด้วยครับผมแต่แบบนี้ก็จะเป็นแบบสวนสนุกนะครับผม
ทำ อันนี้เป็นเป็นคอนเซปต์สวนสนุก
อืม
สนุกใช่ครับผม
แต่สมมติผมอยากได้แบบว่าเป็นตู้ยาวอ่ะ
ตู้ยาวก็
แล้วมีทะเลทรายมีตะบองเพชรมีอะไรต่ออะไรแล้วก็มีที่เขาอยู่แล้วก็กลางคืนแบบเปิดไฟสลัวๆแล้วก็วิ่ง
ได้ ได้เหมือนกันครับผม
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
ว่างนะเราเนี่ย
ฮะ
คือไม่มีอะไรทำเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย
ไม่คิดไงว่าถ้าเกิดจะวางไว้แล้วดูแล้วมันสวยอ่ะมันต้องมีภาพไง
เออ เออ เออเหมือนตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ว่าเออเราชอบดูแบบไหน ใช่บางคนอาจจะซื้อไปแล้วก็ไปเลี้ยงให้เชื่องอยู่กับตัวทั้งวันให้เกาะ
ใช่ครับ ใช่
เออ
เลื้อยไปเลื้อยมาอันนี้เขามีมี
ครับผม
ปลอกคอไหม
อันนี้มันไม่สามารถใส่ได้ครับเพราะ
ปลอกคอกับโซ่ไหม
ครับ
ว่าน้องเขา คอค่อนข้างแบบเหมือนเคลื่อนตลอดเล็กตลอด
มันเล็กอ่ะ
อืม
เวลาใช่
เล็กอยู่ตลอด
เออ
นะครับ
เวลา
ขอโทษนะฮะ นิสัยของเขาเหมือนซอมบี้ไหมฮะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> คือเขา
ทำไม
เขา
เขาซ้อนตัว
มันชอบ นี่เขาซ้อนทำไมอ่ะ
คือ อันนี้เขาเป็นสัตว์กลางคืนครับพอกลางวันเขาจะชอบหลบมากกว่า
ซ้อนทำไม
อ๋อเขาชอบกลาง
เพราะเห็นแสงแดด
อ๋อนี่นี่นี่เป็น
คืน
ใช่เป็นแสงเขากลัวครับผม
แสง
เฮ้ยหอยหันมาเลี้ยงอย่างนี้ดีกว่า
อืม ทำไม
นกเงือกกลางคืนของมึงอะมันไม่ค่อย work หรอก
เออ เปลืองลูกไซด้วย
เออเปลืองลูกไฟคือตื่นเช้ามาน่า
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ อันนี้
อันนี้เป็นก้านตอครับเป็นที่รองพื้นครับให้
กลัวทุกตัวเลย
เพราะอะไร
ซับฉี่ซับอึอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาฉี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วนั่นอะไรครับ
ใช่ครับฉี่ครับอึใช่ครับผม เป็นอาหารครับผม
นี่ฮะ อืม
อาหารที่เขากินนี่คือ
เป็นอาหารแฮมสเตอร์สำเร็จรูปครับเพราะว่าน้องเขาเลี้ยงง่ายมาก
ครับ
อ่าก็สำเร็จรูปก็ซื้อตามเอ่อ
ใช่ ตามร้านอาหารสัตว์ทั่วไปได้เลยครับผม
ครับผมแล้วก็เราจะเสริมอะไรได้บ้าง
ครับ
เสริมเป็นพวกผลไม้ได้ทุกชนิดนะครับยกเว้นรสเปรี้ยวกินได้แต่ในปริมาณที่น้อยเว้ยกระโดดออก
อืม เพราะอะไรฮะทำไมกินไม่เปรี้ยว
เฮ้ยดูดิเฮ้ย
<laughs> เออถ้าเขาถ้าเขาอยากจะไปอ่ะเขาก็ไปได้
เขาตาไวมากเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงมัน
ใช่
เออ
ไอไอตัวนี้ฉลาดไอตัวนี้ขึ้นมา
เออ เออ
ใช่ครับ
เออ
ครับผม แต่นี่คุณดูเป็นสัตว์กลางคืนจริงๆนะฮะ
เขาหาที่ซุกไงเขาหา
เขาซุกฮะเขาซุก
ใช่ครับ
ที่ซุก แต่ว่ามันน่ารักมาก
ซุกมาก
ครับ
overfeed ได้ไหมคือคือมีอาหารกองอยู่เลยแล้วก็หายไปสัก สามสี่วันอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาไหม
โอ้ แบบนั้นได้เหมือนกันครับแต่แบบว่าต้องเป็นอาหารแห้งครับเพราะว่า
ครับ
อาหารเปียกมันจะทำให้
อืม
แบบมีแบบ
อ๋อมันมีอาหารเปียก
อ่าไม่ใช่
อืม
ยกตัวอย่างของอาหารเปียก
อาหารเปียก แบบเป็นพวกแบบผลไม้ครับมี
มีอะไรบ้าง
อืม
ความชื้นอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อ๋อก็กินได้ทุกอย่าง
ใช่ กินได้ทุกอย่างเลยครับผม
ทุเรียนภูหนึ่ง
ครับ กูหนึ่งไม่ใช่นี่อยากกินหรอกคุณนะอยากกิน
โอ้ผมก็อยากกิน
แล้วจริง
ทุเรียนไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่ได้นะ
มีมีผลไม้ต้องห้ามอะไรบ้าง
อ๋อถ้าเกิดเป็นกล้วยจะได้เฉพาะกล้วยน้ำว้าครับ
อืม
กล้วยอื่นจะเป็นแก๊สนะครับพวกกล้วยหอมอะไรจะกินไม่ได้
กล้วยหักมุก
ไม่ได้อ่
หักมุกกินได้ไหม
ไม่ได้
า
ไม่ไม่แนะนำครับเป็นกล้วยน้ำว้าดีกว่านะครับ
น้ำว้าอย่างเดียวนะฮะ
น้ำว้าอย่างเดียว
เดี๋ยวใช่
ครับ
มีอะไรที่อันตรายอีก
ก็ผลไม้รสเปรี้ยวไม่ค่อยอยากให้น้องทานเท่าไหร่เพราะว่าจะทำให้น้องท้องเสียครับผม
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะแฉะแฉะ
ใช่ครับผม
คนที่จะเลี้ยงเนี่ย น้องๆเหล่านี้ ควรเป็นคนนิสัยยังไง
อ๋อก็ได้ทุกแบบอะครับผม
รอด ได้ทุกแบบเลยเหรอ
ใช่
คน
ง่ายมากสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยแล้วก็
ใช่พื้นที่น้อย
แล้วก็มีเวลาดูแลเขาอย่างจำกัด
ใช่
อืม
อ่ะสมมติคุณต้องไปทำงานเนี่
ครับ
ครับ
ยอย่างเงี้ยเหมาะมาก
ใช่
กลับ
อืม
ครับผม
มาบ้านสองทุ่มสามทุ่มแล้วก็มาเล่นกับเขาตอนนั้นเขาตื่นพอดี
ใช่
เอ
อ่า
ใช่ครับผม
อ
พอดีเลยจังหวะใช่ไหม
เขานอนดึกเขานอนดึกไหม
ใช่ครับผม ก็
โอ้ยไม่
ผมจะได้พาไปทองหล่อได้ สักตีสองเขาเขายังใช้ชีวิตได้ไหม
ได้อยู่ครับถึงหก
เฮ้ยหอยเกาะไปนะ
อ่า
เข้าทองหล่อนะเที่ยวกลางคืนนะผู้หญิงทักเฮ้ยหนูสองตัว
อืม โอ้โห ไอ้บ้าไม่ตัวเล็กขนาดนั้นคือคือจริงๆแล้วมันมันดูน่ารักแล้วก็มันดู โตเต็มที่ก็คือตัวแค่นี้
ใช่ครับผม ตัวเท่านี้เลย
นี่
ไม่เท่านั้น
ครับผม เอาออกมาได้
แล้วสมมติเราเราเลี้ยงควรจะเลี้ยงตัวเดียวสองตัวสามตัวสี่ตัว
ก็แล้วแต่ความพร้อมของผู้เลี้ยงครับเลี้ยงตัวเดียวก่อนก็ได้ถ้าเกิดชอบค่อยซื้อเพิ่ม
เขาเหงาไหมตัวเดียว
ไม่เหงาครับผมอันนี้เป็นสัตว์สังคมครับผมแต่เลี้ยงตัวเดียวเพื่อทดลองในการเลี้ยงก่อนว่าเราสามารถดูแลเขาได้
เพราะ
เขาหลอกล่อคุณ
อืม อืม
ผมบอกเลยเขาหลอกล่อคุณเพราะเมื่อคุณติดกับดักนี้ไปแล้วคุณจะเริ่มมีอาณาจักร
อืม
ดอเมาส์รับ
ใช่
อืม
ประกันได้ถูกไหมเพราะว่าเขาอยู่ของเขาเขาจับคู่ของเขาเขาคลอดลูกเองไม่ต้องดูแล
ใช่ครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ป่ะ
เขาคลอดลูกเองครับผม
ใช่
คือคือปล่อยสมมุติว่าเป็นเป็นที่อยู่อย่างนั้นเขาก็เขามีสารสัมพันธ์
ใช่
featuring กันกันเองไม่
ใช่ครับใช่
เขาจะ
ต้องมาจับคู่ผสมเทียม
ไม่ต้องจับคู่ใช่ครับ
ไม่มีการที่เขาจะต้องทะเลาะกันกัดกันจนตาบอดอะไรไม่มีนะ
ใช่ ไม่มีครับไม่มีครับผม
โหอยู่ด้วยกันสบายเลยอ่ะ
ลูกเขาออกมาตัวเล็กขนาดไหน
ก็มีเหมือนกันนะครับดูดูไหมครับ
เฮ้ยเอามาดูได้ป่ะ
ดูดูดูได้ไหม
ได้ครับได้
ดูได้ไหม
เออ
ขออนุญาตมันจะเป็นอันตรายไหม
นี่ ลูกมันจะเล็กมากเลยนะ
วางวางไว้บนนี้
ขอดูก่อนแป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
เด็กแดงเลยแหละ
ระวังนะฮะถ้าผู้ใดชอบไปซาวน่าอย่าลืมนะฮะเช็คดีๆก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้จะ
อุ้ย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 
อุ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยอะตาย
เป็นไงลี่ เป็นไงลี่
ใช่ครับ
แล้วเล็กกว่านิ้วก้อยอีกอะ
คือแล้วแล้วเขาต้องทำยังไงฮะเราต้องแยกเขาจากพ่อ
แล้วแม่เขาอยู่ตรงนั้นป่ะ
อันนี้ไม่ต้องแยกครับผมพ่อแม่เขาจะช่วยเลี้ยงครับผม
แม่ไหม อืมอืม
ตัวเมียเขาจะหลบอยู่สำหรับเลี้ยงลูกอันหนึ่งนะครับตัวผู้ก็จะอยู่อีกอันหนึ่ง
อืม ครับอ๋ออันนี้คือตะกร้าเพาะพันธุ์มีสองมีสอง
ใช่ ใช่
นี่คุณไม่ปิดการค้าอะไรความลับการค้าคุณเลยเหรอใคร
โถ
อืม
ซื้อไปก็ไปเพาะได้เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมแบ่ง
เหรอฮะ
ไม่เป็นไร
ปันความรู้กันครับผม
แบ่งปันความรู้
ใช่
เห็น
เฮ้ยมัน
ครับ
แล้วนะฮะ
ดูดูมันตัวคือ มันมีโอกาสรอด
รอดร้อยเปอร์เซ็นต์
เยอะไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือเราก็
อุ้ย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 
ไซส์นี้เราก็
อุ้ยอุ้ย
ดูดูได้ แบบนี้ครับผมแต่อย่าไปกวนเขามาก
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันโอ้ยโอ้ยมันจะมันจะเดินแล้ว
อันนี้คือ วาระพิเศษจริงๆนะผมบอกให้ปกติเขาไม่เคยให้ใครมาแตะตรงนี้เลยนะ
อืมอืมอืม
นี่ตะกี้จ่ายไปสองหมื่นกว่าบาทโอเคพี่เอาออกมาก็ได้ น่ารักจริงๆเลยขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา insert นะเดี๋ยวเรา insert นะมันจะได้ไม่ไอ้นั่น
อ่ะเดี๋ยวให้เขาเคลียร์ให้
อ่า
ให้เขาจับเถอะหอย <laughs> เสียว่าตัวเล็กนิดเดียวเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยอันนี้สนุกแล้วอ่ะถ้ามี
เฮ้ยแต่แต่มันแปลกที่ที่มันรอดเพราะว่ามันเขาเขาทำทำกันเองเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเราเคยทำรายการสัตว์เนี่ยเขาต้องแยกลูกออกจากแม่แล้วก็เอาไปทำอย่างงูได้กินนมเขากินนมมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหมฮะ
ใช่ครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับผม
ครับ
เขาจะเป็นสัตว์ที่ ออกลูกดกมากครับผม
ออกลูกดกมากทีละกี่ตัว
ทีละกี่ตัว
สองถึงแปดตัวครับ
โอ้โหเก่งมาก
ใช่เคยขายไปหมื่นห้าแพงสุดก็สีประมาณนี้เลยครับผมตัวสีแบบนี้ต่างประเทศจะไม่มีครับมีที่ไทยที่เดียวใช่
เคยเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วมันเกิดกลายเป็นจาก dormouse กลายเป็นค้างคาวไหมฮะ
ไม่เคยนะครับ
คุณคิดผิดนะฮะคุณมาดูตัวนี้ฮะ มันเป็นค้างคาวฮะ มันเกาะ มันเกาะมันเกาะเป็นค้างคาวเลยห้อยหัวเอาคุณวิลลี่มันดูดิ
เกาะห้อยหัวเหรอ